พอ ขอเป็นแฟนในไลฟ์แต่ขอเป็นแฟนสองต่อสองก่อนหน้านั้นพอ
ความหมายคือสิบเจ็ดพคนะที่เพิ่งเปิดตัวแบบจริงจังว่าเป็นแฟนกัน
เออเพิ่งเพิ่งแบบว่าในสาธารณะแต่จริงๆแล้ว ก็ กับไปอยู่น้ำกันจะโดนแล้วเนาะ
ที่จังได
ไม่เป็นไร เสื้อผ้าอยู่คอนโดหลายกว่าอยู่บ้านไปเนาะ
โอ้ยโปกเบิด
อีสิบเจ็ดพอค ขอเป็นแฟนในไลฟ์แต่ขอเป็นแฟนสองต่อสองก่อนหน้านั้นพอ
ความหมายคือสิบเจ็ดพคนะที่เพิ่งเปิดตัวแบบจริงจังว่าเป็นแฟนกัน
เออเพิ่งเพิ่งแบบว่าในสาธารณะแต่จริงๆแล้ว ก็ กับไปอยู่น้ำกันจะโดนแล้วเนาะ
ที่จังได
ไม่เป็นไร เสื้อผ้าอยู่คอนโดหลายกว่าอยู่บ้านไปเนาะ
โอ้ยโปกเบิด
มันเป็นความรักที่มากเกินความเข้าใจ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า